บ้านนอกดาวน์นี่ร้านจังหวัด
เอาเขาขอฟังไหน
โอ้
เปิดอยู่ เราจะว่าเปิดสะดอก สวัสดีจ้า สาวสวยทั้งสามท่าน เปิดตัวแล้วบ่นี่
โกโก้เด็กค่ะ
อเมริกาโน่มาแล้ว มา
อันนี้ของน้องอาร์ม
ดิวได้สั่งพ่อไหมนี่ Thank you very much
อะไรนะ เขียว ชาเขียว
ชาเขียว
อันนี้น้องอาร์มเอาไปให้พี่อุ้ย
เอา
บ่ขาย
เป็นบลูเบอร์รี่ไหมคะ สตรอเบอรี่
ขายว่า
บ่ขาย ได้หลายครับ
ขอบคุณริวแล้วที่เลี้ยงพ่อ ทั้งหนึ่งแก้ว ป๊าด ขอให้เสียงดีๆนะลูก
อะไร ที่บอกไหม
นี่เป็นกีวีบ่ครับ
หืม หาลูกเท่าน่ะ สิกินเนาะ
กีวีไหม
กีวีโซดาบอก กีวีโซดามี
ไม่อะ
ทั้งพี่ ทั้งพี่
ครับ เอา
อะไรพ่อ อะไรพ่อ
หมอสวัสดีครับ
อะไรนะ
มีตั๋วไปญี่ปุ่นไหม จะไปด้วย
มีสิ สำหรับพี่น็อตและคุณหมอมีตลอดเวลาอยู่แล้ว เอา เขาไม่นั่งอีโก้จ้ะ เขานั่งปูสาเอา
เอาโซหวานมาแล้วก็
มันแม่นบ่ล่ะ มันเป็นแบบถูกตกตากันบ่ เป็นแต่ตัวเขาบ่ ฮะ เจ้าจะไปอีหลีบ่ อะไรนะ สัญญาณไม่ค่อยดี
โอ้โห
นี่ก็ได้
ทนายเนาะ กดวางห้อง ป้าดิโอจ่ายหมดเลย คือเหลือไปลูก
ป๊าด
เรียกแต่ว่าใจง่ายเลยวะ
อยากมากเป็นกินหอดไหลาย
เอาราคาพิเศษเนาะ
แต่เนี่ยเคยกินอยู่ในคาเฟ่ราคาแพงกว่านี้
ว้าย แรงมากคุณเก๋
คักเนาะ คันจะบอกให้เนาะ
ว้าย จะเรื่องแม่
ให้เซลหน่อยมาดิ วันนี้มันดีอ่ะ อันนี้ชาเขียวนะครับ เราจะมา นี่ ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอโนนท่าเด้อ บ้านสางมิงเด้อ เออ มันหินเหล็กไฟเอาผิด เอาหินเหล็กไฟ นี่นะครับ มีชาเขียว มีทุกอย่างเลย ซิมก่อนรสชาติคือเก่าป่ะนี่
ทำบ่คือเกาได้กี่คุ้งเลย
จำได้นะรสชาติเดี๋ยวชิมก่อน
เออคือเกาอีกเดียวแหละ แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อย
บ้ากินแล้ว
หมายถึงว่า
เอาแค่หนังกัน
แม่ อร่อยจริงอร่อยจริง นัวเหมือนเดิม
แซ่บ
สั่งมาก่อน
ช่างเราสกาวยัง
ไปสั่งไอ้โบนัมเอาเอสเปรสโซ่กับปานกลาง
อ๋อโอเค ลองกินไปแล้ว หนักก็
ถูกต้อง
โย เป็นไงบ้างโอ้
ชาเขียวเย็นของใครลูก อะไรเปล่า
อร่อยไหม เลิศ นี่ของพ่อ
ลีโอยังก่อนเอาเร็วๆดู
ของไก่
ลีโอเราร้องเพลงอยู่
ลีโอลูกพ่อสีทองหลานคนสุดท้อง
มันเป็นลูกอะไรนะ
จากคาเฟ่ทุกคน
ลีโอลูกโพสีทอง
อ๋อลูกโพสีทอง
โอ้
อ๋อ
ไม่ใช่ลูกพ่อสีทองวัดเด็กอินเดีย
เปลี่ยน
โอเคโอแซ่บ
เป็นไงบ้างมาเที่ยวยโสธร
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีเนาะ
เย็นดีมากนะคะทุกคน
บ้านทุ่งบรรยากาศดี
ใช่อากาศเย็นดีมาก
ลมดีดีพี่น้องลมดีดีวอย
หน้า
ๆสกาย
ก่อนที่โออยากเห็นของเห็นมาใช่ พี่โออยากเห็นของเห็นมานะ ไม่ใช่ของน้อง ไม่ใช่ของน้องของงาน
พี่ต้องหยิบอันซื้อสู้คุกกี้นะนึงกี่คุกกี้
นะครับ
คุกกี้
คุกกี้นาริตะ ไปเลยเหรอ
เท่าไหร่จ๊ะ ใช้ตังค์ไงเนี่ย สแกนจ่ายให้หน่อยดู ไม่ได้ชิมนานมาก เอามือวันอย่าง
เรื่องข่าว
บริเหตุการสับมืออะไร
น้องเกียร์กว่าคุกกี้
พี่โอนกินยาลูก อร่อยเหมือนเดิม กรอบ
แซ่บคือเกา
เอา
แล้วได้กินหรอ
ไปกินนะดิเธอสั่งอย่าง
ไปดิจะใช่ยัง
เดี๋ยวเอานี้ไม่ต้องเห็น
จะใช่ยังกีวีกีวี ใช่
ผมโพสต์สั่งอะไรนะ
อันนี้เอสเย็นหวานค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้กันบอก ไปก่อนนะ ไปได้ครับผม
พี่น้อง มื้อนี้บอสบิ๊กเพิ่นไปอุดหนุนนาริตะคาเฟ่เด้จ้ะ อยู่บ้านหินเหล็กไฟ ไปอุดหนุนคาเฟ่น้องนาริตะ คาเฟ่แพรวพราว เพิ่นพาลูกๆเพิ่นไปอุดหนุนกินน้ำ กินน้ำหวาน กินคุกกี้ แต่ก็บ่วาย เฮ็ดดีปานใดก็เพจอวตาร เพจบ่มีตัวตน พี่น้อง เพจบ่มีตัวตน ก็ยังแซะ บ่วาย เฮ็ดดีปานใดก็บ่เห็นความดี เข้าไปฮอดสามโลกสี่โลกแล้ว เพจนี่นะ โอ้ย นายเพจนี่ เอามาแซะเขา เขาเปิดประตูเขาส่ำนั้นบ่ได้ก็ว่าเขา ไปโพสต์ว่าเขา ฮ้องทัวร์มาคอมเมนต์ ซุมไปคอมเมนต์หั้นน่ะ สาวบึงกาฬสิฝากบอกแหน่เด้อ เขาจักฮักแพรวพราวจริงบ่ฮักจริงดอก เขาน่าสิอยากได้ยอดกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ของหมู่เจ้านั่นล่ะ เขาอยากได้เงินซื่อๆดอก เขาบ่ได้ฮักแพรวพราวจริงดอกพี่น้อง เพราะว่าขนาดเขาเฮ็ดดีนำกันก็ยังแซะน่ะแหม ถ้าฮักอีหลีน่ะ คันเขาเฮ็ดดีนำกันน่ะ มันสิบ่เอาไปแซะเลยเด้ มันสิยินดีด้วย แม่นบ่ มันสิยินดีด้วย นอกเสียจากว่า มันอยากได้ผลประโยชน์ของมันน่ะนะ เพจอวตารเพจหนึ่งน่ะ ผู้ใดก็ฮู้ ผู้ใดก็ฮู้จักเพจนี้ ถ้าเกิดว่ามันฮักแพรวพราวจริงนะ เวลาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดดีกับแพรวพราวนะ เฮ็ดดีกับครอบครัวแพรวพราวนะ มันต้องยินดี มันบ่ยินดี มันก็บ่ต้องแซะก็ได้ คันมันฮักอีหลี แม่นบ่พี่น้อง คือจั่งหมู่ข้อยนี่ก็เป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ก่อนก็ฮักทั้งสองนั่นล่ะ แต่ว่าพอตั้งแต่เพิ่นแยกกันออกมาแล้ว หมู่ข้อยก็เลือกที่จะมาอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าหยังบ่เว้าดอก แต่ว่าหมู่ข้อยก็บ่เคยไปแซะแพรวพราว เพราะว่าเพิ่นได้ตัดสินใจ มันแค่สองคนเพิ่น เพิ่นตัดสินใจว่าชีวิตครอบครัวเพิ่นสิเป็นไปจั่งใด คนอื่นตัดสินใจแทนบ่ได้ เพิ่นสิเอากันคืนก็ยินดี เพิ่นสิเลือกเดินทางไผทางมันก็ยินดี เฮาก็แค่สนับสนุนคนที่เฮาสนับสนุน เฮาก็อย่าไปแซะแม่นบ่ คันคนฮักจริงเด้ แต่คันเขาเฮ็ดนำกันดี เฮาก็ดีใจทั้งสองฝ่าย เฮาก็ชื่นชมทั้งสองฝ่าย อันนี้หยังเขาเฮ็ดดีปานใด เอาเขาไปแซะ เอาเขาไปโพสต์แซะ เว้าให้เขาต่างๆนานา เพจอวตารเพจหนึ่งน่ะ ผู้ใดก็ฮู้จัก ข้อยบอกเลยว่าเพจนั้นบ่ได้ฮักแพรวพราวจริง หมู่เจ้าว่าคือข้อยบ่ ต้องการแค่ยอดโบนัส ยอดกดไลก์กดแชร์ โพสต์ดราม่าให้คนไปกดไปคอมเมนต์ซื่อๆ ถ้ามั่นใจว่าเจ้าของเฮ็ดดี ฮักแพรวพราว เฮ็ดดีบ่หวังผลน่ะ ลองโพสต์สนับสนุนแต่ศิลปินที่เจ้าของฮักติ คนสิเข้าไปกดไลก์กดคอมเมนต์หลายส่ำเฮ็ดดราม่าให้คนไปเว้าบ่ อันนี้ยังเข้าไปอุดหนุนคาเฟ่ให้แม่ของลูกเขา ก็ยังเอามาโพสต์ ทั้งๆ ที่มันบ่มีหยังสิมาโพสต์มาแซะเลย หมู่เจ้าว่าบ่ ข้อยก็งงคือกันว่ามันเอาอิหยังมาแซะได้ซุมื้อ มันหวังอิหยังซั้นเดะ มันฮักอีหลีบ่ มันฮักศิลปินที่มันฮักอีหลีบ่ เพจอันนี้ หวังผลประโยชน์ดอกซุมนี้ บ่ได้ฮักจริง บ่ได้ฮักศิลปินจริง คันฮักจริงนะ ควรสิแค่ลงผลงาน สนับสนุน ชื่นชม คันฮักอีหลีเด้ เจ้าน่ะเอาผลงานของแพรวพราวน่ะ ไปลงอวยคักๆ ลง ลง ลงซุมื้อให้เจ้าภาพเขาเห็นแล้วก็จ้าง จ้าง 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 นั่นคือเจ้าฮัก บ่แม่นว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่สิมาส่องตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ไปโพสต์ดราม่าให้คนมาคอมเมนต์หลายๆ ให้คนมาแชร์หลายๆ เจ้าของก็สิได้เงินน่ะ คันบ่แม่นความจริงนี่โลด เฮ้ย ไผก็ฮู้